กันเป็นสิบอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดน้ำไม่ไหลสักวันหนึ่งก็เดือดร้อนนะคะ
อืม ฮะ ใช่ใช่
เออก็อาจจะต้องสำรองน้ำไว้แต่ไม่ถึงขั้นต้องกักตุนจนต้องไปซื้อโอ่งอย่างคุณกำภูอย่างเงี้ยนะ
อืม คำว่ากัก คือคือคือการไปซื้อโอ่งไปซื้อแทงน้ำมันไม่ใช่ตุนน้ำนะคุณรัชนีนะมันเป็นการเก็บน้ำสำรองเอาไว้
เอา อืมอืมอืม
เออคุณก็ไอ้เครื่องปั๊มน้ำคุณ
มันมีแท้งอยู่แล้วมีแท้งอยู่แล้ว
มีป่ะไม่รู้นะ คือมันจะได้ไม่ต้องคือคุณรู้ไหมว่าน้ำเวลาเราเก็บไว้ในโอ่งเนี่ยน้ำมันจะเย็น
ค่ะ อ๋ออยากได้บรรยากาศ
มันเย็น
เหมือนน้ำโอ่งน้ำฝน
เออน้ำโอ่งเนี่ยเก็บไว้ในโอ่งมันเย็นเอามาอาบมันชื่นใจมัน
อืม อ่าอันนั้นก็แล้วแต่สะดวก
มันมีความสุขไง
ค่ะ
เออผมก็นึกถึงบรรยากาศแบบบ้านโบราณเขาจะมีโอ่งน้ำเอาไว้
อืมอืม
แค่นั้นแหละ
อ่ะ
พอเวลาเราไปเอาถังพลาสติกบางทีมันตากแดดแป๊บเดียวมันก็
ค่ะแล้วมีกลิ่นด้วยใช่ไหมคะ
ผุ มันก็พัง เออ
เอาไปดูต่างจังหวัดกันหน่อยนะคะที่อำเภอหนองบัวนครสวรรค์ที่นี่เนี่ยมีอ่างเก็บน้ำที่ชื่อว่าอ่างเก็บน้ำเขาพระนะคะสภาพน้ำตอนนี้นะคะคือชาวบ้านเนี่ยเรียกว่าอ่างเก็บน้ำเขาพระหรือว่าอ่างเก็บน้ำหลวงพ่อไกลมีสองแห่งคือแห่งที่หนึ่งแห่งที่สองนะคะในพื้นที่ตำบลหนองกลับอำเภอหนองบัว ปรากฏว่าตอนนี้ปริมาณน้ำน้อยจนบางจุดเนี่ยแห้งขอดมีหญ้าขึ้นปกคลุมทำให้ชาวบ้านนะคะที่ทำนาแล้วก็ปลูกมันสำปะหลังต้องงดการเพาะปลูกเพราะว่าน้ำไม่พอนะคะ
อืม ครับ
ก็ส่งผลกระทบต่อเกษตรและก็อาจจะกระทบไปถึงการผลิตน้ำประปาในเดือนหน้าด้วย
อืม
ถ้าฝนยังไม่ตกลงมาเติมน้ำให้ค่ะ จากการลงพื้นที่ของผู้สื่อข่าวนะคะก็เห็นว่าบริเวณคลองส่งน้ำสาขาที่เชื่อมไปยังอ่างเก็บน้ำพบว่าแห้งสนิทจนดินแตกระแหงเลยค่ะ
อืม ครับ
ไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่นะคะคนในพื้นที่บอกว่าจุดนี้เนี่ยไม่มีน้ำไหลผ่านนะคะก็ต้องอาศัยในอ่างเก็บน้ำเขาพระเป็นประจำจะแล้งอย่างนี้ทุกปีอยู่แล้วค่ะ
อืม ครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์นี่นะครับท่านหัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับคุณธีรศักดิ์ทรัพย์สิริบอกว่าก็มีประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้งในสองตำบลนะครับก็มีหมู่ที่หนึ่งถึงหมู่ที่สิบสี่ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสนแล้วก็พื้นที่หมู่ที่หนึ่งถึงห้าตำบลเสนาทอำเภอเมืองนครสวรรค์เนี่ยนะครับมีครัวเรือนได้รับความเดือดร้อนแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ครัวเรือนนะครับพื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายเจ็ดร้อยห้าสิบไร่พืชไร่อีกสองร้อยห้าสิบไร่นะครับนี่นครสวรรค์นะ
พื้นที่อย่างนี้ เราเรียกพื้นที่อย่างนี้ว่าอยู่นอกเขตชลประทานนะคะไม่มีแม่น้ำไหลผ่านนะคะซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางกรมชลเนี่ยเขาก็
โอ้แห้ง ครับ เออ โอ้โห
ดูแลอยู่แล้วโดยการ
แห้งมากเลยนะครับ
ขุดเจาะบ่อบาดาลน่ะนะคะ
เอาอีกที่หนึ่งนะฮะที่เขื่อนลำตะคองบ้านผมบ้านผมนะครับท่านผอ.โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนลำตะคองคุณสุทธิโรจน์กองแก้วนะครับบอกว่าตอนนี้น้ำในเขื่อนเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าล้านลูกบาศก์เมตรคิดง่ายๆก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะครับ มีน้ำใช้ได้เพียงแค่แปดสิบสองล้านลูกบาศก์เมตรก็คือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะฮะ เอาว่ามีน้ำใช้ได้อีกสองเดือนเท่านั้นนะครับเขื่อนลำตะคองดูสิฮะเวลาคุณขับรถผ่านไปถ้ามองซ้ายปั๊บคุณเมื่อถ้าหน้าหน้าฝนนี่โอ้ยน้ำแบบ
อืม อืม
เนี่ยฮะตอนนี้เป็นที่เป็นที่หากินของวัวควายได้สบาย
อืม
อันนี้เมื่อก่อนน้ำเต็มเลยนะ
ค่ะ
วัวควายลงไปกิน
ไม่ได้
หญ้าแบบนี้สุขสบายอย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม เอออีกสองเดือนก็แค่เดือนเมษายนเท่านั้นเองนะคะ
ใช่
อ่ะที่ไหนอีก
อืม
ไปดูที่เชียงรายค่ะ
ที่เชียงรายนะครับเชียงรายก็ประสบปัญหาภัยแล้งแต่ว่าชาวบ้านเขาก็มีการปรับเนื้อปรับตัวนะครับจากที่เคยปลูกข้าวที่ใช้อะไรนะฮะที่ใช้ น้ำเยอะๆเขาก็หันมาปลูกผักชนิดอื่นอย่างเช่นพวกแตงกวาอะไรพวกนี้ใช้น้ำน้อย
อืม
นะฮะแล้วก็เอามาขายตลาดปรากฏว่าราคาผักมันก็สูงขึ้นนะคุณรัชนีนะภัยแล้งนี่ทำให้ราคาผักสูงขึ้นนะแตงกวากิโลละห้าสิบบาทนะฮะถั่วฝักยาวกิโลละเจ็ดสิบนะครับพริกหนูนี่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
อืม โอ้
ก็ผลผลิตพอภัยแล้งปั๊บผักพวกนี้ก็ผลผลิตก็น้อยลง
โหพริก
ใช่ไหม
พริกนี่แพงขึ้นเลยนะคะ
เออแพงขึ้นเลย
ชัดเจนเลย
มะนาวนี่ผลละห้าบาทถึงเจ็ดบาทนะถ้าใครสามารถปลูกมะนาวแล้วออกผลผลิตในช่วงเนี่ยมีนาเมษาได้เนี่ย
อืม
รวยอ่ะคุณรัชนี
เขาเรียกว่ามะนาวนอกฤดูกาลนะคะ
อ่า
เออเอาพูดถึง